สวัสดีทุกคนเลยนะครับในวันนี้เรากำลังอยู่อยู่กับโบกี้เล่นเกม และวันนี้พวกเราก็มามาพาไอ้ด่านเชี่ยนี่กันโอเค เลือกตัวละครใหม่ อย่างแรกจะเลือกต้นนี้มาเด่นเลย ต่อไปก็ต้นนี้เอาต้นเงินมาสองต้น กูเรือแน่ <coughs> หายได้ <coughs> กูคุณนั่นแหละปัญหาแต่จะใช้ต่อไม้ถ้าพรุ่งนี้ถล่มต่อไม้ได้ก็ชิบหายเหมือนกัน จริงๆผมใช้ใช้ ใช้พลังมากที่สุดของผมในการจะเอาชนะด่านนี้แต่ก็ ไม่ชนะ ใช่ ใช้เวลาเล่นด่านนี้โคตรจะนานแต่ก็ยังไม่ชนะ โอเค มาเล่นเกม แบบนี้ ต้นเอาต้นเงิน หนอนก่อน อืมโอเค โอเคซ้ำอีกรอบ เดี๋ยวมัน ส่วนอีกสองตรงนี้ก็คือวางต้นเงินแบบขนาด สองหัว เนี่ยก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน เอาละเอาละอ๋อซอมบี้เหยียบดอกไม้ กูลืมเลย โอ้ยเนี่ยกูว่านะไอ้เกมนี้ วางละอ่ะโฆษณาอีก โอเคไม่ต้องหยุด ไม่ต้องหยุดเลย <coughs> กูจะเอาชนะด่านนี้ให้ได้จนกว่า กูกู กูจะไม่ กูต้องเอาชนะด่านนี้ให้ได้ ได้อย่างเด็ดขาดโว้ย กูจะวางต้นกะหล่ำปีก่อนเลย กูไม่วางมึง นี่กูชิบหาย นี่มันตรงนี้เลย มันมวยทะเลไทย และโซนและไอโซนที่ผักผักมวย มวยกำลังอยู่อยู่แถวตรงแถวตรงลงมาเลยนะ นั่นแหละผมจะมาเป็นกะหล่ำปีทั้งแถว อืมอืมอืม ไอ้เหี้ยขอให้ผ่านเถอะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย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 ละไอ้เหี้ยละ เหี้ยละ เหี้ยละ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  แปลว่ากูต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงละ โอเค ไอ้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  ไอ้ เหี้ย เดินไปก่อนมึงเดินไปก่อน โอเค เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมา โอ้ยเหี้ยมากเหี้ยจัดจัด ไอ้ซอมบี้ นี่ถ้ากูนี่นี่ถ้ากูมีนิวเคลียร์นะกูยิงมึงตายแล้ว แม่งนานโหจะ ก็เริ่มหัวร้อนกับด่านนี้มากขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละมาถึงจุดหนึ่งแล้วผมเล่นไม่ผ่านสัก สักทีผมก็เลย เลิกเล่นเกมนี้ไปซะ น่ะนั่นแหละติดอยู่ด่านนี้แหละ แต่ก่อนผ่านไม่ไม่ได้สักครั้งก็เลยแม่งเออกูผ่านไม่ได้แล้วใช่ไหมกูลบเกมทิ้งแม่ง นั่นแหละแบบนั้นแหละตอนนั้นกูเจอแบบนี้เลย กูว่ากูจะได้ลบเกมทิ้งอีกรอบเหมือนกันละ กูหัวร้อนจัดๆตอนนี้ เดี๋ยวถ้ากูยังเล่นไม่ผ่านถ้ารอบนี้กูยังไม่ผ่านเดี๋ยวกูไปกูไปดูวิธีสอนเล่นในคลิปก็ได้วะ กูไปดูเขาสอนเล่นก็ได้วะ กูไปดูเขาสอนเล่นก็ได้ ถ้าถ้ารอบนี้ยังไม่ผ่านเนี่ย กูไปดูเขาสอนเล่นเลยแล้วถ้าเขาแล้วแล้วถ้ากูดูแล้วแล้วยังไม่ผ่านอีกกูบอกเลยว่า อ่ะฮะ นาย โอเคผมพูดกับพ่ออะไรกันเดี๋ยว พูดกับคุณพ่อครับ นะนะ ก็จะ เพราะว่าผมไม่ได้มีห้องอัดเสียงแล้วตอนนี้ผมยังอยู่ป ห้า อยู่เลยแล้วผมเริ่มทำคลิปตั้งแต่ป สี่ เพราะว่า อ่าเห็นคลิปหลายคนทำแล้วผมก็ อยากรู้ว่ามันคือ ว่ามันก็ทำแล้ว มันจะรู้สึกดีหรือแย่แต่ก็ ผมทำไปเรื่อยๆผมก็รู้สึกดีนะ เนี่ยเหมือนกันจะไม่มีใครดูคลิปก็ตาม อืม ไม่เป็นไรผม ได้ถ้าถ้าได้ยินเสียงคนก็ขออภัยด้วยเพราะว่า ว่าผมอ่าไม่ได้มีห้องอัดเสียง เสียงอะไรเลยโอ้ยผมใช้แต่พื้นที่ที่ผมมี และตอนนี้ผมกำลังอัดอยู่ในห้องนอน นอนแล้วน้องผมก็ยังนอนอยู่เลย มันมันไม่ไม่ทำ โอ้เลยมันนอนละ และไม่รู้ว่าจะกิ้งมาทับผมตอนไหน แล้วพูดได้เลยว่าผมนี่ ยังไม่รู้จักชื่อผมหรือเปล่า ก็บอกไปแล้วนะถ้าคุณจำไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้า เอาเลย เออ ตอนนี้กูจะไม่ยอมให้พลาดเหมือนรอบที่แล้ว ไอ้ซอมบี้หัวถังเนี่ยแหละจอปัญหาชัดเจน โอเคอย่าเพิ่งยัดใบกระท่อม ไอ้เหี้ยเนี่ย ยัดใบกระท่อมได้เลยมึงเอา เอาเลยมึงเอาเลยเออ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 นั่นแหละ นั่นแหละ ที่สิ่งที่กูอยากเห็น เฮียเฮียและเฮียและเฮียและ วางตัวผิด ว่าจะเป็นหมัดต่อย ไอ้เฮียตอนนี้เฮียแล้ว เฮียแล้วแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ผ่านมาได้ไกลแล้ว แล้วว่ากูไม่เป็นไรนะ ถ้าเปียโนนั่นออกมาอีกนะกูจะใช้ไอ้กระท่อมยัดไอ้แตงโมนี่อย่างเดียวเลย นี่ทุกคนมีน้องสายฟ้ามาแล้วกูตายแน่นอน กูว่าไอ้ตอนนี้กูก็น่าจะช่องใช้เหมือนกัน อืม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 ไอ้เหี้ยมึงออกมาหลังจากตรงนี้เลยเหรอ อ่ะมึงเดินเข้ามาในสังเวียนก่อน โอเคมึงเดินเข้ามากันให้หมด อืมมึงเอาเลยมึงเอาไปเลยมึงเอาไปเด็กซะ มึงเอาไปเด็กกันให้หมดทั้งทีม กูไม่พอใจ กูไม่พอ กูยังไม่พอเว้ยกูยังไม่พอ อืม กูปวดหัวกับด่านนี้มากๆพอละ แล้วกูจะใช้ทุกอย่างที่กูมีในการจัดการพวกมึงทั้งหมด ความแค้นที่กูมีกับไอ้พวกนี้มันไม่มีวันหาย ไปจากตัวกูชนะยังชนะยังไอ้เหี้ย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  อ้าชนะสักทีไอ้สัสแม่งกูผ่านกูใช้เวลานานมากแบบเหี้ยเหี้ยเลยไอ้สัส ไอ้สันดานเหี้ย กว่ากูจะชนะไอ้สัสโอ้ย นี่ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง กูเอ้ยกูไป โอเคมาต่อกันด่านนี้เลย <coughs> แล้วก็จะไปเจอกับด่านบอสเลยแล้ว